สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 43 สามัญปี 65 นะครับ โจทย์บอกว่าแก๊สอะเซทิลีนสามารถ นำมาใช้ในการบ่มผลไม้ให้สุกได้เร็วขึ้น อันนี้จริงนะครับ แถวบ้านผมพอเท่าเขาไว้บ่มลองกองนะครับ บ่มผลไม้ให้สุกเร็วขึ้น โดยเตรียมได้จากปฏิกิริยาระหว่างแคลเซียมคาร์ไบด์กับน้ำถูก บ้านผมเขาเรียกถ่านแก๊ส ตอนแม่ใช้ไปซื้อเขาเรียกว่าถ่านแก๊สถ่านแก๊สนะครับถ่านแก๊สเมื่อก่อนไม่แพง เอาไว้บ่มผลไม้ไว้ขายตลาดนะครับ อันนี้แคลเซียมคาร์ไบด์ผสมกับน้ำ เกิดปฏิกิริยาเคมีดังสมการโอเค ถูกต้องนะครับ แต่ว่าสมการยังไม่ดุลทำไง ดุลก่อนแล้วกัน คาร์บอนหลัง 2 หน้า 2 ก็ครบนี่ว่ะแคลเซียมหน้า 1 หลัง 1 ก็ครบ ไฮโดรเจนหลัง 4 หน้า 2 ตรงนี้เติม 2 O หน้า 2 หลัง 2 ครบ จบแล้ว สมการนี้เติม 2 ตัวเดียวจบเลยนะครับ ทีนี้ก็บอกว่าหากการบ่มผลไม้เนี่ยในภาชนะขนาด 5 ลิตร ถุงเล็กจังนะ 5 ลิตรเองนะครับ ต้องใช้แก๊สอะเซทิลีน มีความหนาแน่นเท่ากับ 0.13 กรัมต่อลิตรฮะ จะต้องใช้ถ่านแก๊สเอ้ยนี่นะบอกแล้วเขาเรียกอ๋อนี่มันเขียนอยู่แล้วนี่ว่าแม่งถ่านแก๊สแคลเซียมคาร์ไบด์ภาษาหนังสือแคลเซียมคาร์ไบด์คนใต้เรียกถ่านแก๊สจะต้องใช้ถ่านแก๊สอย่างน้อยกี่กรัม เมื่อ ผลได้ร้อยละของปฏิกิริยานี้มีค่าเท่ากับ 80อ๋อเหมือนแคลเซียมคาร์ไบด์มันสลายตัวไม่ 100%มันเกิดปฏิกิริยาแค่ 80%เองนะครับทีนี้มา ไล่ดูพร้อมกันนักเรียนครับก็คือเราเอาถังก่อน ถังใบนี้มันขนาด 5 ลิตร cofactor ธรรมดา 5 ลิตร แล้วทีนี้โจทย์บอกความหนาแน่นของแก๊สอะเซทิลีนมาว่า 1 ลิตรเนี่ยต้องใช้อะเซทิลีน 0.13 กรัม ก็ cofactor ว่าปกติ 1 ลิตร ต้องใช้อะเซทิลีน 0.13 กรัม ตอนนี้คือกรัมอะเซทิลีนนะ C2H2 แล้วนะครับ ตอนนี้ปริมาตรตัดปริมาตรเรารู้แล้วว่าเราต้องใช้อะเซทิลีนกี่กรัม แต่อะเซทิลีนที่คุณได้มาตรงนี้คืออะเซทิลีนที่แท้จริง ที่คุณอยากได้จริง ๆ ให้มันอยู่ในถัง แต่ประเด็นก็คือเวลาคุณคำนวณคุณต้องคำนวณเผื่อ เพราะอะไร เพราะปฏิกิริยานี้มันเกิดแค่ร้อยละ 80นะครับ ถ้าอยากได้จริง ๆ 80 ต้องคำนวณเผื่อเป็น100นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะ cofactor ว่านะครับ อันนี้คืออะเซทิลีนจริง ๆ ที่ผมอยากได้นะครับ ผมก็ cofactor ว่าถ้าอยากได้อะเซทิลีนจริง ๆ 80 กรัม มันต้องเผื่อ คำนวณเผื่อไปเป็น100กรัมเลย กรัมตรงนี้คือกรัมของอะเซทิลีนเหมือนกัน แต่เป็นกรัมของอะเซทิลีนที่เราจะคำนวณเผื่อไว้แล้ว เพื่อให้สุดท้ายแล้วมันได้เท่านี้พอดีเป๊ะ เข้าใจใช่ไหมครับนะเสร็จเรียบร้อยตอนนี้กรัม จริงตัดกรัมจริงก็ได้กรัมที่เราจะคำนวณเผื่อออกมาแล้ว นะครับ แล้วก็พอได้กรัมนี้มาเสร็จปั๊บทำไงต่อ ก็ เขาไม่ได้ถามกรัมของแก๊สอะเซทิลีนเขาถามแคลเซียมคาร์ไบด์ว่าต้องใช้เท่าไหร่นะครับฐานแก๊สต้องใช้เท่าไหร่นะครับ ก็ cofactor แคลเซียมเนี่ยผมจำได้ว่า 40 คาร์บอนเนี่ย12คูณ2เป็น24 24 กับบวก 40 เป็น 64 ปกติ 64 กรัม ของแก๊สอะเซทิลีน C2H2 นะครับ มันคือ 1 โมล ของแก๊สอะเซทิลีนพอดีอันนี้ cofactor ละเอียดจังเลยนะครับที่จริงผมไม่ใช่โคละเอียดอย่างนี้นะครับตอนนี้ได้กรัมของอะเซทิลีนมานะครับพอเราได้กรัมอะเซทิลีนมา cofactor ละเอียดแบบนี้เดี๋ยวเด็กมันโกรธไงในห้องสดมันขี้โกรธอะไรพวกนี้นะครับแล้วพอเราได้ <laughs> นะโมลของอะเซทิลีนมาปั๊บทำไงต่อเขาไม่ได้ถามโมลอะเซทิลีนเขาถามแคลเซียมคาร์ไบด์มาฐานแก๊สกี่กรัมเขาถามตัวนี้ ก็บังเอิญอะเซทิลีน1โมลมันทำปฏิกิริยากับแคลเซียมคาร์ไบด์1โมลพอดีไอ้ย่า500 1โมลต้อง cofactor นะ1โมลของอะเซทิลีน <laughs> มันคือ1โมลของแคลเซียมคาร์ไบด์ CaC2 อันนี้ cofactor ละเอียดได้ดูไม่เป็นไรไม่กี่ข้อแล้ว นะครับตอนนี้ก็ โมลอะเซทิลีนตัดโมลอะเซทิลีนได้โมลแคลเซียมคาร์ไบด์แต่เขาถามเป็นกรัมเขาไม่ได้ถามเป็นโมลก็ cofactor อีกรอบนึงแคลเซียมคาร์ไบด์นี่ MW มัน ฮะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมใส่ MW ผิดตัว เกือบไปแล้วตรงนี้ต้องเป็น MW อะเซทิลีนนั่นแน่ <laughs> หน่องเต๊ะ คาร์บอนตัวละ12คูณ2เป็น24 24บวกนี้อีก2เป็น26อีเกือบไปแล้วตรงนี้ต้องเป็น26 <laughs> ดีถ้าเห็นซะก่อนนะ เนี่ย cofactor ละเอียดมันก็ดีเหมือนกันเว้ยแม่งผิดจะได้รู้ตัวเว้ย มาเห็นนะแต่ไม่อัดใหม่แล้วไม่เอานะเดี๋ยวไปทำงานต่อนะครับแล้วก็1โมลเข้าใจนะของแคลเซียมคาร์ไบด์ นะครับก็หนัก64กรัม แคลเซียมคาร์ไบด์ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็โมลแคลเซียมคาร์ไบด์ตัดโมลแคลเซียมคาร์ไบด์ได้กรัมแคลเซียมคาร์ไบด์คิดเลขธรรมดาเลยนะครับคิดเลขธรรมดาเลยก็100คูณกับ 0.13 นี่ มันจะได้13ก่อน 13 <coughs> คูณ2มันจะได้26พอดี นะครับมันจะได้26พอดี5 1 5 5 6 30มันจะได้16 16คูณ2เป็น32 32 64หาร32ได้2พอดีตัดลงตัวเป๊ะเลย ได้2พอดีเป๊ะเลยครับโจทย์ข้อนี้ก็ตอบเลยครับว่าหลังถ้าเราอยากได้แก๊สอะเซทิลีนในการบ่มผลไม้เนี่ยจำนวนที่โจทย์ต้องการในภาชนะ5ลิตรเนี่ยก็คือใช้แคลเซียมคาร์ไบด์2กรัมก็พอ ดีเหมือนกันนะสมัยก่อนตอนผมบ่มเขาเรียกอะไรนะ ไอ เรียกไม่ถูกกับภาษากลางอย่าพูดเลย <laughs> บ่มผลไม้ขายเนี่ยเราไม่เคยชั่งน้ำหนักเลยนะเราใส่จำว่า1ก้อนแล้วก็พรมน้ำหน่อยๆก็พอจำแค่นั้นเอง ไม่ใช่นั่งคำนวณนี่ไม่ใช่นั่งคำนวณนี่ว่าแล้วใส่ขาดทุน <laughs> นี่ถ้าคำนวณเป็นสมัยก่อนน่าจะดีนะครับลากันไปแล้วครับข้อนี้ก็ง่าย แล้วก็ตรงตามหลักสูตรเจอกันใหม่ข้อหน้าครับสวัสดีครับ